แม่ปั่นใจแล้วนะ ไอเนี่ย
สูตรมันเป็นสูตรดิ
เราบ่เอาใส่อั่นตะแกรงอะเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อน
ไทยไทยทำพร้อมเด้
เอาเอาอะไรนะ
อ๋อสิถ่ายนำบ่
กระเทากี้
อืม สูตรอุดรเด้เนี่ย
บ่ไปผ่า
ตัวน้ำไม่ต้องเหรอ
เดี๋ยวท้องเสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นสารคาม
เอาละ
อ๋อเป็นปั้นกลมๆอะ
เอ้ามันเปียกน้ำบ่ติด
คือบ่ผ่าเฮ็ดเป็นหีบเอา
บ่ได้
เฮ็ดยาวๆจุ่มทีเดียว
มันเป็นสูตร
อันนี้อะไรข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามอุดรไข่
ข้าวหลามอุดรเหรอ
<laughs>
ปกติข้าวหลามจะเอาข้าวอยู่ข้างในไม้ไผ่อันนี้เอาไม้ไผ่อยู่ข้างในข้าว
สูตรใหม่
มันสิแซ่บญ้อนใส่ขี้มือเนี่ย
ยกดัก
มาดูข้าวจี่แบบ บ้านๆนะครับ สูตรทำกินมาตั้งแต่เด็กก็เอาไม้มา จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เอาปั้นข้าวใส่เข้าไปจริงๆต้องบางกว่านี้นะอันนี้มันหนาไปเนี่ยครับ โชว์ไว้
ใส่ไอ้นี่อีกปะ
แล้วก็เอามาย่างรอบแรกก็เอามาย่างก่อนนะครับ ก็คือย่างให้มัน หนังมันตึงๆอ่ะให้หนังมันตึงๆนิดนึง เสร็จแล้วพอหนังมันตึงเสร็จก็นี่ครับเอาไข่ใส่มา ไข่เนี่ย จะใส่เครื่องปรุงหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะแต่นี่ใส่ใส่ยันปลาร้านู่น ผงชูรสก็ใส่ไป ก็เอามาทาพอหนังข้าวตึงรอบแรกแล้วก็เอาไข่ที่เราปรุงมาแล้วมาทาเสร็จแล้วครับก็มาย่างรอบที่สอง รอบที่สองเนี่ยดูสังเกตดูก็ จะเริ่มเหลืองแล้วล่ะ ข้าวก็จะเริ่มเหลืองๆแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆเชฟก็หน้าหนาวพอดีคำสั่งเมียด้วยนะ เสร็จแล้วรอบที่สองก็เอาไข่ที่เหลืออยู่มาใส่อีก ก็คือใส่เข้าไป รอบที่สอง จะใส่กี่รอบก็ได้นะไข่เนี่ยเอามาย่างแล้วก็ใส่เข้าไปสามสี่รอบก็แล้วแต่ เอาที่สบายใจเลยแล้วกันเอาใส่เข้าไป ทาเทเข้าไป
อืม
เสร็จแล้วก็เอาไปย่างอีกรอบนะ
ว่า
ย่างให้ไข่มันเกรียมสุกแล้วก็เอามาถอดออกมา นี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้
ใช่ไปนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เกี่ยวกับ
ไปไหนดูทีเด็ดตรงนี้ก่อนเอาข้าวมายัดตรงปลายไว้อุดรูนี้ไว้ อืมบีบบีบบีบหน่อยมันจะมีรูตรงกลางนะที่เราดึงไม้ออก เสร็จแล้ว
ใส่กงใส่กรอกหยัง
มึงก็ถ่ายดีๆนี่โอ้ปะโถเอ้ย
เอา ทะเลาะกันอีก
อา
แหลกอยู่
เสร็จแล้วก็เอาไข่ที่เหลืออยู่
เห็นว่าวิธีกรรมวิธีว่าไง
เห็น
มาใส่เข้าไปในรูนี้
อันนี้
ใส่เข้าไปในรูนี้ ใส่เข้าไปในรูนี้เออสามสี่รอบแล้วใส่ไปจนหมดนั่นแหละจริงๆไข่มันต้องข้นกว่านี้นะ แต่บังเอิญไข่มันไม่ได้ตอกไข่ใหม่มาใส่ มันก็เลยจะจืดๆหน่อย มันก็จะไม่มีไข่มาก แต่จะเป็นน้ำอย่างอื่นซะมากกว่า เป็นน้ำปลาร้าซะมากกว่า ทำให้
โอเค ปิด
เนี่ยครับ ข้างในมันก็จะมีรสชาติด้วย ก็เอามาย่างให้ข้างในมันสุก จริงๆไม่ต้องย่างก็ได้ เพราะข้างในมันร้อนอยู่แล้ว ย่างไปพักนึงแหละ ถอดไม้ออกเสร็จก็มาย่างพักนึง อ่า ให้ไข่ข้างในสุกก็มาผ่าดูครับทีนี้ ข้างนอกเหลืองอลามร้อนร้อนร้อน ข้างในดูสังเกตดีๆ มันจะมีไข่อยู่ข้างในด้วย ก็คือเราจะได้รสชาติจากข้างนอกที่หอมแล้วก็กรอบส่วนข้างในก็จะมีรสชาติของไข่อยู่ด้วย
มีไส้นำ